ว้าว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 
ก๋วยเตี๋ยวกากหมู
อันนี้ของพ่อนะคะ เส้นเหลือง หูน่ากินมากอันนี้ของหนูมีตังเองค่ะงั่ม
บอกเลยว่าคำนี้อร่อยมาก
Nope.
อร่อยสะบัดเลย หืมกากหมูกรอบกรอบ
เส้นเหนียวนุ่มหนึบหนับจริงๆค่ะเพื่อนๆ
หืมเส้นเด้งเด้ง
อร่อยเวอร์
ก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณสูตรดั้งเดิม
เมนูก็มีให้เลือกหลากหลาย
ไม่ว่าจะพิเศษกากหมู ชอบชอบ
พิเศษไข่หมูตุ๋น
ไก่ตุ๋นตีนตุ๋น
รวมหมูรวมไก่
รวมทุกอย่างได้หมดเลย
ยำกากแซ่บ signature ไม่ควรพลาดเลยค่ะทุกคน เรามาซวบเส้นกันดีกว่าทุกคน
กินบ่อยจนได้ฉายา
มีตังก๋วยเตี๋ยวกากหมู บอกเลยร้านนี้ร้านเด็ดในสุราษฎร์
อย่าพลาดกันเลยนะคะทุกคน
เข้าถึง signature layer custom งำงำ
อร่อยแบบหยุดไม่อยู่
เต็มปากเต็มคำงำ
บรรยากาศร้านก็นั่งสบายดีนะคะเพื่อนๆ
ร้านเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 โมงนะคะ ปิดทุกวันจันทร์ค่ะ
น้องมีตังอิ่มยัง
อิ่มแล้ว เอ๊ะ ยังไม่ได้กินไอติมเลย ไอติมโบราณอร่อยอร่อยรสข้าวโพดน้องมีตังชอบด้วยค่ะ
บายบาย
นะคะทุกคน
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ